กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมมานพคีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองครับท่านประธาน ท่านประธานครับผมอยากจะหารือท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีนะครับกรณีเรื่องพรบชาติพันธุ์นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยครับรัฐสภาก็จัดการเรื่องการรับฟังความเห็นเรื่องของพรบชาติพันธุ์ที่มีหลายฝ่ายนะครับได้ร่างขึ้นมา มีร่างของสภาชนเผ่าพื้นเมืองครับท่านประธานครับอยู่ในวาระการประชุมค้างพิจารณาในที่วาระที่ ห้าจุดห้า นะครับ แล้วยังมีร่างของที่นายกรัฐมนตรีจะต้องให้ความเห็นครับร่างของพรีมูฟนะครับร่างของพรรคก้าวไกลร่างของกรรมาธิการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุนะครับในรัฐสภาชุดที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับและยังมีหน่วยงานภาครัฐที่ดำเนินการภายใต้ครม.มอบหมายคือร่างของศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรนะครับสิ่งที่ผมอยากจะหารือกับท่านประธานก็คือว่าตอนนี้ก็คือยังไม่มีวี่แววของร่างของครม.ที่จะมาร่วมประกบในการบรรจุในวาระการประชุมของรัฐสภานะครับจึงทำให้ร่างของประชาชนนะครับที่ลงชื่อกันมานี่นะครับร่างของสภาชนเผ่าพื้นเมืองที่อยู่ในวาระค้างพิจารณาที่ ห้าจุดห้า นี่ครับต้องขยับไปตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ จำเป็นที่สุดในตอนนี้ก็คือว่าช่วงที่ปิดสมัยเนี่ยนะครับอยากให้ครม.ได้พิจารณาร่างต่างๆที่ท่านจะต้องนำมาพิจารณาประกอบในการประชุมรัฐสภานะครับอย่างเร่งด่วนครับท่านประธานครับมันมีเหตุผลอยู่สามประเด็นนะครับที่จำเป็นจะต้องมีพรบตรงนี้นะครับ ประเด็นแรกคือประเทศไทยได้ไปลงนามใน ข้อตกลงว่าด้วยเรื่องสิทธิ ชนเผ่าพื้นเมืองตามปฏิญาสากลของสหประชาชาตินะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประเด็นที่สองคือรัฐธรรมนูญมาตราที่เจ็ดสิบใน ในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะครับได้เขียนบัญญัติไว้ชัดเจนนะครับในเรื่องการคุ้มครองนะครับเรื่องสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองนะครับประเด็นที่สามคือข้อเท็จจริงว่าสังคมไทยเป็นสังคมแบบพหุวัฒนธรรมซึ่งนักวิชาการศูนย์มนุษยสิรินธรนะครับได้ศึกษาแล้วก็ดูแล้วนะครับมีทั้งหมดหกสิบกว่าชาติพันธุ์เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นนะครับวันนี้เป็นวันที่สำคัญนะครับที่ พวกเราจะได้พิจารณากฎหมายนะครับสิ่งที่จำเป็นตอนนี้ก็คือครม.โดยท่านนายกรัฐมนตรีจะต้องรีบนำเข้ามาพิจารณาโดยด่วนครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมเฉลิมชัยกุลาเลิศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลห้วยขวางวังทองหลางครับวันนี้มีเรื่องจะหารือกับท่านประธานอยู่สองเรื่องครับโดยในเรื่องที่หนึ่งจะเป็นในเรื่องของถนนทรุดเป็นหลุมบริเวณถนนกำแพงเพชรเจ็ดนะครับตรงหลัง อาร์ ซี เอ และถนนเทียมร่วมมิตรต้องเกริ่นนำก่อนนะครับว่าถนนสองเส้นนี้อยู่ภายใต้การดูแลของการรถไฟไทย สามสี่ ปีหรือห้าปีที่ผ่านมานะครับ คนที่ใช้ถนนเส้นนี้นะครับจะพบว่าเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นจำนวนมากรถมอเตอร์ไซค์ได้ล้มมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายจึงอยากจะฝากท่านประธานไปยังการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับให้จัดสรรงบประมาณมาช่วย ซ่อมแซมถนนเพราะตรงจุดนี้เป็นจุดที่มีคนสัญจรเป็นจำนวนมากพี่น้องประชาชนใช้เส้นทางในการขับผ่านหรือรวมถึงสน.ที่จะต้องเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากนะครับ ในส่วนข้อหารือข้อที่สองนะครับที่การมั่วสุมที่ลานกีฬาใต้ทางด่วนเอกมัยรามอินทรา มีประชาชนร้องเรียนเป็นจำนวนมากนะครับเนื่องจากพบขยะขยะที่หมายถึงนี่คือเช่นถุงยางอนามัยครับท่านประธานมีการกระทำอนาจารในที่สาธารณะจึงอยากจะให้ทางสำนักงานเขตได้เข้ามากวดขันหรือตำรวจนะครับได้เข้ามา ป้องกันการมั่วสุมรวมถึงมีการใช้ยาเสพติดเป็นจำนวนมากนะครับก็อยากจะฝากไปถึงทั้งสองหน่วยงานให้เข้ามาตรวจสอบเพราะว่าณจุดนี้มีเยาวชนเข้ามาใช้เป็นจำนวนมากนะครับถ้ามีการมั่วสุมแบบนี้เกรงว่าจะเกิด ภาพที่ไม่ดีและเกิด เกิดการท้องก่อนกำเนิดหรือเกิดแม่วัยเยาว์เป็นจำนวนมากก็ยังไงก็ขอฝากด้วยครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่านพิมพ์การกีรติวิลาปกรณ์เชิญครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานรัฐสภาและประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศทุกท่านดิฉันพิมพ์การกิรติวิราปกรณ์ผู้แทนราษฎรจากเขตคลองสามวาพรรคก้าวไกลค่ะเวลาเพียงสองนาทีนะคะไม่อาจจะนำความทุกข์ร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนกว่า สองแสน คนในเขตของดิฉันมาปรึกษาตรงนี้ได้หมดดิฉันจึงนำเสนอเพียงสามปัญหาเท่านั้นในวันนี้นะคะเรื่องแรกก็คือใกล้เปิดเทอมแล้วค่ะท่านประธานปัญหาที่รอพวกเราอยู่อีกไม่นานนี้ก็คือปัญหาจราจรติดขัดในช่วงเวลาเร่งด่วนซึ่งถ้าเป็นในเขตของดิฉันก็จะเป็นถนนสุเหร่าคลองหนึ่งถนนหทัยราษฎร์ถนนเลียบคลองสองถนนสามวาถนนนิมิตรใหม่และถนนคูบอนซึ่งปัญหานี้นะคะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่เพียงแต่ในเขตของดิฉันแต่เกิดขึ้นกับทุกเขตในกรุงเทพมหานครอย่างแน่นอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะเร่งเตรียมการรับมือกับปัญหาการจราจรที่จะเกิดขึ้นในช่วงเปิดเทอมนี้ด้วยเรื่องต่อมาเป็นปัญหาเดิมๆค่ะปัญหาไฟฟ้าสาธารณะดับเขตของดิฉันเนี่ยนอกจากปัญหาคุณภาพถนนแล้วปัญหาไฟฟ้าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยเหลือเกินและหลายครั้งเลยที่ประสานงานไปแล้วซ่อมไปแล้วผ่านไปไม่ถึงสามวันดับอีกแล้วค่ะท่านประธานที่แย่กว่าคือบางที่นะคะเช่นถนนสามวาเนี่ยตั้งแต่สมัยที่ฉันหาเสียงจนกระทั่งจะหมดสมัยประชุมครั้งแรกแล้วก็ยังไม่เกิดการแก้ไขจึงอยากขอฝากท่านประธานนะคะไปยังการไฟฟ้าส่วนนครหลวงซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้กำกับของกระทรวงมหาดไทยให้เร่งประสานงานปรับปรุงเรื่องของกระแสไฟฟ้ารวมถึงตรวจสอบคุณภาพของอุปกรณ์จัดซื้อจัดจ้างให้ได้คุณภาพคุ้มค่าภาษีประชาชนด้วยประเด็นสุดท้ายค่ะเป็นเรื่องของการให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของอาสาสมัครประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นครูอาสาประจำศูนย์เด็กเล็กอาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือนอาสาสมัครสาธารณสุขอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รวมถึงอาสาจราจรพวกเราในที่นี้นะคะยกย่องผู้ที่มีจิตสาธารณะแต่พวกเราก็สมควรที่จะตอบแทนความดีงามของพวกเขาด้วยความเป็นธรรมด้วยเช่นกันเพื่อที่พวกเขาเหล่านี้จะได้มีขวัญกำลังใจในการทำหน้าที่และรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนต่อไป ดิฉันขอเสนอไปยังหน่วยงานต้นสังกัดนะคะอย่างกรุงเทพมหานครกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ช่วยปรับปรุงข้อระเบียบในประเด็นของเบี้ยเลี้ยงและค่าตอบแทนที่สมเหตุสมผลมากขึ้นต่อการดำรงชีวิตของอาสาสมัครเหล่านี้สุดท้ายนี้ฝากท่านประธานนะคะเร่งรัดหน่วยงานราชการนิดนึงให้ตอบพวกเราสักนิดนะคะเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็อีเมลอยู่ตรงนี้อย่าให้การปรึกษาหารือในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เป็นเพียงเวลาที่สสจะสื่อสารกับประชาชนในเขตโดยที่ไม่มีการแก้ไขด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับต่อไป
ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมวุฒินันท์บุญชู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่จังหวัดสมุทรปราการพรรคก้าวไกล สืบเนื่องจากอำเภอบางพลีเป็นชุมชนเมืองและมีการขยายตัวอย่างชุมชนเมืองอย่างต่อเนื่อง ทำให้การพัฒนาโครงสร้างขั้นพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นถนนไฟฟ้าประปากำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว แต่ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับการขยายถนนสี่เลน ของจังหวัดสมุทรปราการ ก็คือถนนสายสปสี่ศูนย์ศูนย์สอง ซึ่งเป็นชาวบ้านเรียกว่าเป็นถนนหลังวัดหนำแดง มีปัญหาอุปสรรคมากมายเช่น ปัญหาการส่งมอบพื้นที่ล่าช้า ปัญหาเรื่องการเวนคืนที่ดิน และปัญหา อื่นๆ เช่น ปัญหาเรื่องการย้ายสาธารณูปโภค ไม่ว่าไฟฟ้าหรือประปา จากปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ทำให้แผนการดำเนินงานของโครงการนี้ล่าช้ากว่ากำหนด ซึ่งขณะนี้ยังเหลือเวลาอีก ห้า เดือนจะครบกำหนดในเดือนมีนาปี หกเจ็ด แต่ถ้าดูจากผลงาน ที่ก่อสร้างได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการ ก็เกรงว่าโครงการนี้จะล่าช้าและมีการขยายโครงการเกิดขึ้น ก็อยากจะฝากไปถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง และเป็นเจ้าภาพอยู่ก็คือกรมทางหลวงชนบท หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าทช ให้เข้าดำเนินงานพูดคุยประชุมและหาทางออกร่วมกันกับผู้ประกอบการ เพื่อที่จะเร่งดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามกำหนด แต่ถ้าจะมีการขยายระยะเวลาการก่อสร้าง อยากจะให้ทางโครงการได้ชี้แจงให้ประชาชนทราบถึงเหตุผลที่มีการ ขยายระยะเวลาการก่อสร้าง ซึ่งขณะนี้ปัญหาการจราจรได้รับผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่มาก โดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนหรือมีเทศกาลงาน ขณะนี้ได้มีการเทศกาลงานโยนบัว ซึ่งเป็นเทศกาลประจำปีของอำเภอบางพลี และมีการ มีการจราจรที่ติดขัด รวมทั้งการจราจรทางน้ำก็อยากจะฝากถึงสภ.บางพลีให้ดูแลเรื่องความปลอดภัยทางน้ำและการจราจรบนท้องถนนครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพผมอภิชาติสิริสุนทรผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล วันนี้ขออนุญาตท่านประธานหารือเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทางภาคเหนือนะครับ ผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากท่านนายกอบตน้ำหมัน อำเภอท่าปาจังหวัดอุตรดิตถ์เรื่องการอนุญาตใช้ที่ดินสงวนในเขตนิคมสร้างตัวเอง ลำน้ำน่านจังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อสร้าง ระบบผลิตประปา พี โอ จี ขนาดกลางไซส์ เอ็ม ซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น เมื่อทางอบตได้รับจัดสรรงบประมาณแล้วเนี่ยนะครับทางอบตก็ได้ดำเนินการขออนุญาตนะครับใช้พื้นที่เพื่อก่อสร้างนะครับซึ่งก็ส่งเรื่องมานาน นะครับแต่ขณะนี้ก็ไม่ได้รับอนุญาตจาก กระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์แต่อย่างใด นะท่านนายกและชาวบ้านก็เหมารถตู้มาติดตามที่กระทรวง ก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่าให้ไปเช็คหน่อยว่าเป็นที่สาธารณประโยชน์หรือไม่ ทางท่านนายกก็ได้ประสานกับท่านนายอำเภอก็ตรวจสอบในสารระบบปรากฏว่าไม่ใช่ที่สาธารณประโยชน์นะครับแต่ท่านนายอำเภอก็กรุณารับรองมาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน แต่ในขณะนี้นะครับก็ยังไม่ปรากฏว่าทางกระทรวงนะครับได้พิจารณาอนุมัติอนุญาตจนกระทั่งงบประมาณที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยจัดสรรให้เนี่ยนะครับ ก็ตกไป นี่เป็นความเสียหายนะครับพี่น้องประชาชนแทนที่จะได้รับการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำดื่มน้ำอุปโภคบริโภค แต่ ก็ล่าช้าเพราะการขออนุญาตใช้ ที่ในการก่อสร้างของทางราชการ ดังนั้นเนี่ยผมจึงนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับให้ช่วยพิจารณาว่ามันติดขัด ในประการใดข้อไหนรีบเร่งแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลน้ำหมันโดยด่วนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับต่อ
เรียนประธานสภาที่เคารพ ผมว่าที่ร้อยตรีสมชาติเตชะถาวรเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขตที่หนึ่งจากพรรคก้าวไกลขอสไลด์แผ่นที่หนึ่งด้วยครับ จังหวัดภูเก็ตได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงาน Specialized Expo สองพันยี่สิบแปด โดยใช้พื้นที่ตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ต่อมาทาง บี ไอ อี ซึ่งเป็นผู้จัดงานได้ตัดสินเลือกประเทศอื่นในการจัดงานนี้ ทางโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตกรมการแพทย์จึงได้เดินหน้าใช้พื้นที่ตรงนี้ทำศูนย์รักษาสุขภาพองค์รวมหรือ Wellness Center เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแก่ภูมิภาคอันดามัน ซึ่งได้ผ่านขั้นตอนการออกแบบและทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ แล้วขอสไลด์แผ่นที่สองครับ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาได้มีการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงสาธารณสุขคณะที่ สิบสาม ด้านนักท่องเที่ยวปลอดภัยณกรมควบคุมโรคทางกรมควบคุมโรคได้เปลี่ยนแปลงโครงการจากศูนย์รักษาสุขภาพองค์รวมหรือ Wellness Center เป็นศูนย์กักกันโรคติดต่อร้ายแรงหรือ Quarantine Center ต่อมาเปลี่ยนชื่อเรียกเป็น Traveler Health Center ให้ดูเบาลงแต่รูปแบบการดำเนินการยังเป็นศูนย์กักกันโรคติดต่อร้ายแรงเหมือนเดิมจึงขอหารือผ่านไปยังกระทรวงสาธารณสุขว่า หนึ่ง ก่อนที่กรมควบคุมโรคจะปรับรูปแบบโครงการนี้ควรที่จะสอบถามประชาชนในพื้นที่และผู้ประกอบการท่องเที่ยวก่อนหรือไม่ สอง ขอให้ทางกรมควบคุมโรคพิจารณาใหม่อีกครั้งว่าการจะทำศูนย์กักกันโรคบนพื้นที่การท่องเที่ยวอย่างอันดามันนั้นเหมาะสมแล้วหรือไม่สาม ขอให้กรมควบคุมโรคศึกษาเหตุการณ์จลาจลแทนทลัมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ด้วยครับขอสไลด์แผ่นที่สามครับ ผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากนักเรียนโรงเรียนสตรีภูเก็ตว่าห้องน้ำในชั้น ไอ พี ม หนึ่งถึงม หก ไม่เป็นไปตามมาตรฐานกรมอนามัยไม่มีการแยกห้องน้ำชายหญิงผมได้แจ้งข้อร้องเรียนและพยายามนัดผอ.โรงเรียนสตรีภูเก็ตรวมถึงผอ.เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา แต่เพื่อทราบข้อเท็จจริงแต่ก็ไม่ให้เข้าพบ จึงได้ยื่นหนังสือแจ้งข้อร้องเรียนมอบให้โรงเรียนสตรีภูเก็ตเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันนี้ผมยังคงได้รับเรื่องร้องเรียนในเรื่องเดิมจากเด็กนักเรียนขอฝากท่านประธานสภาแจ้งข้อร้องเรียนไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วยครับ จังหวัดภูเก็ตพึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวเป็นหลักเมื่อมีการล็อกดาวน์และปิดประเทศตอนเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พี่น้องผู้ใช้แรงงานชาวภูเก็ต ประสบภาวะตกงานอย่างกระทันหันทางสำนักงานประกันสังคมได้ชดเชยรายได้ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่สามเดือนและบางคนไม่ได้รับเงินชดเชยจากนายจ้างสักบาทเนื่องจากนายจ้างล้มละลายไม่มีเงินจ่ายจากนั้นผู้ใช้แรงงานจำเป็นต้องไปกู้เงินนอกระบบในอัตราดอกเบี้ยที่สูงเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันไม่สามารถกู้เงินในระบบได้เนื่องจากตกงานทางผู้ใช้แรงงานได้เรียกร้องขอกู้เงินสะสมของพวกเขาที่สะสมไว้ในสำนักงานประกันสังคมเพื่อใช้จ่ายในยามวิกฤตแต่กลับไม่สามารถทำได้เนื่องจากพระราชบัญญัติประกันสังคมไม่ได้เปิดช่องไว้ขอสไลด์แผ่นถัดไปด้วยครับทางกระทรวงแรงงานจึงได้ร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับใหม่เพื่อให้สมาชิกประกันสังคมสามารถกู้เงินสะสมของตนเองได้ไม่ทราบว่าเป็นความตั้งใจให้กฎหมายฉบับนี้แท้งหรือไม่ครับ ที่กระทรวงแรงงานใช้เวลาถึงเกือบสามปีในการร่างพระราชบัญญัติฉบับใหม่โดยได้ยื่นเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎรวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งเป็นเวลาไม่นานก่อนที่จะมีการยุบสภาทำให้ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ตกไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ต้องเริ่มกระบวนการยกร่างใหม่ทั้งหมดจึงขอให้กระทรวงแรงงานเร่งเสนอร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับใหม่กลับเข้าสภาเนื่องจากอนาคตข้างหน้าไม่มีความแน่นอนว่าจะเกิดวิกฤตขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ ใจเย็นๆนะครับก็ดูเวลาหน่อยก็แล้วกัน ดูดูประธานหน่อยแล้วกันนะครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ดิฉันทิศรัตน์ เลาหพล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพ ผู้แทนของชาวบางแคหนองแขมพรรคก้าวไกลค่ะ ดิฉันขอนำเสนอความเดือดร้อนที่ได้รับการร้องเรียนมาจากประชาชนในพื้นที่ มาขอปรึกษาหารือกับท่านประธาน เรื่องแรก ดิฉันขอติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาเก่าที่ดิฉันได้ นำเสนอปรึกษาหารือเมื่อครั้งที่แล้ว คือไฟส่องสว่างที่ดับเป็นช่วงๆ บนถนนเพชรเกษมตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค จนไปถึงแยกสาครเกษมค่ะ ดิฉันอยากจะทราบว่าเรื่องดำเนินการไปถึงไหนแล้ว เพราะยังคงมีประชาชนร้องเรียนกันมาเรื่อยๆ อยากจะร้องขอให้สำนักงานโยธากรุงเทพมหานครเร่งรัดเข้าไปดำเนินการแก้ไขโดยด่วนค่ะ เรื่องที่สอง ปัญหาการดูแลท่อระบายน้ำ การซ่อมแซมและการวางท่อประปา เนื่องจากผู้รับเหมาก่อสร้างที่ดำเนินงานซ่อมแซมได้ทิ้งวัสดุจากงานก่อสร้าง เช่น ทรายหรือเศษหินปูน ลงไปในท่อระบายน้ำ จึงทำให้เกิดการอุดตัน นอกจากนี้ในการวางท่อแล้ว ประปาบางส่วนมีการวางท่อประปาขวางท่อระบายน้ำ ปัญหานี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเศรษฐกิจซอย สี่สิบเอ็ด และนอกจากนี้ยังเกิดขึ้นในอีกพื้นที่หลายพื้นที่ทั่วกรุงเทพ ขอให้การประปานครหลวง ร่วมกับสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร ดำเนินการตรวจสอบและแก้ไขด้วยค่ะ เรื่องที่สาม การร้องเรียนผ่านทอฟฟี่ฟองดูก่อนอื่นเลยค่ะ ดิฉันและทีมงานขอชื่นชมดำเนินการแก้ไขปัญหา เมื่อร้องเรียนไปยังทางสำนักงานเขต ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี แต่ในทางกลับกันค่ะ เมื่อดิฉันและทีมงานร้องเรียนไปยังสำนักงานต่างๆของกทมกลายเป็นว่ายังไม่ได้รับการตอบรับเรื่องร้องเรียน และไม่มีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ขอหน่วยงานดำเนินแก้ไขปัญหาโดยด่วนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับต่อไปท่านคริสปานเนียมเชิญครับ
ครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมคลิตปานเนียมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดตากพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาราษฎรหลายพื้นที่ประสบเหตุอุทกภัย ในหลายพื้นที่น้ำท่วมเฉียบพลันนะครับน้ำป่าไหลหลากสร้างความเสียหายเป็นอย่างมาก มันไม่ใช่อุบัติเหตุครับที่ประชาชนต้องเผชิญแต่มันคือความบกพร่องของการบริหารจัดการน้ำครับ สิ่งที่ผมต้องหารือต่อท่านท่านประธานคือ ระเบียบของกระทรวงการคลังนะครับว่าด้วยเรื่องเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ประกาศในราชกิจจาเล่มหนึ่งร้อยสามสิบหกตอนพิเศษหนึ่งร้อยยี่สิบงองูลงวันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองหมวดที่สองเรื่องคณะกรรมการผู้ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งระดับอำเภอหรือกชพอนะครับและระดับจังหวัดกชพจในข้อสิบเอ็ดและข้อสิบสาม จะเบิกจ่ายช่วยเหลือราษฎรได้ ต้องมีการประกาศภัยพิบัติครับ ในการประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อการประกาศภัยพิบัตินั้นต้องมีองค์ประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งต้องรอกำหนดการประชุมต้องมีหนังสือเวียนครับต้องมีการประสานงานต้องกำหนดเวลาต้องกำหนดสถานที่ มันล่าช้าครับและล้าหลังครับท่านประธานกว่าจะประกาศได้เหตุการณ์ก็ล่วงเลยไป สามถึงสี่ วันแล้ว ดังนั้นนะครับเพื่อให้การจัดการได้ทันท่วงทีขอพิจารณาแก้ไขระเบียบใหม่ให้ทันสมัยครับให้เป็นการประชุมแบบออนไลน์ได้นะครับแบบ video conference นะครับแล้วบันทึกการประชุมกำหนดเป็นหลักฐานองค์ประชุมได้หรือไม่เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ ประเด็นต่อมาครับเรื่องเงินเยียวยาพื้นที่น้ำท่วม น้อยมากครับเมื่อเทียบกับความบกพร่องของ การบริหารจัดการน้ำของรัฐ เทียบกับความสูญเสียของราษฎรครับ ไร่ข้าวชดเชยไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท นะครับ พืชผักพืชไร่ชดเชยไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ไม้ผลยืนต้นชดเชยไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาท กรณีที่ทำกินเสียหายชดเชยไร่ละ เจ็ดพัน นะครับไม่เกินรายละไม่เกินห้าไร่ คิดเป็น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับจากมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง เจ็บปวดครับท่านประธาน หากส่วนนี้นะครับแก้ไขปรับปรุงให้เหมาะสมได้ ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพกฤษชีวธรรมนนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล จังหวัดชลบุรีเขตหกศรีราชา ท่านประธานคะจังหวัดศรีราชาเราอ่าขอโทษค่ะจังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชาเรามี ท่าเรือแหลมฉบังซึ่งเป็นศูนย์กลางโลจิสติกของ ภูมิภาคเอเชียนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ย การที่เราเป็นศูนย์กลางโลจิสติกเนี่ยนำมาทั้งความเจริญและแรงงานซึ่งทำให้มีประชาชนมาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเราจะทำอย่างไรให้คุณภาพชีวิตที่ดีกับความเจริญไปด้วยกันได้เพราะเนื่องจากว่า เราในพื้นที่ของเราเนี่ย มี มี จังหวัดในในในเทศขอโทษนะคะเทศบาลเจ้าพระยาสุรศักดิ์เนี่ยมีการอนุญาตให้เปิด บริการลานวางตู้สินค้า โดยไม่ได้มีกฎระเบียบในการควบคุมเฉพาะมีเพียงพรบสาธารณสุขซึ่ง ไม่ครอบคลุมกับปัญหาที่จะกล่าวดังต่อไปนี้ หนึ่ง รถพ่วงเข้าคิวจอดรอขวางเส้นทางจราจรล้ำออกมาถนนสาธารณะก่อให้เกิดปัญหารถติดอุบัติเหตุ จากการกีดขวางจราจรทั้งถนนสุขุมวิทถนนสามสามหนึ่งและเทศบาลที่อนุญาตให้เปิดลานตู้นะคะสอง มลภาวะทางอากาศที่เป็นพิษจากควันท่อรถไอเสียมลภาวะทางเสียงจากการกระแทก ของตู้คอนเทนเนอร์เนื่องจากการยกตู้เป็นต้นและยังมีความเสียหายต่อถนนที่ทรุดและเป็นหลุมเป็นบ่อซึ่งทำให้เกิดความเสียหายกับรถยนต์ส่วนตัวที่ประชาชนใช้สัญจรไปมาในถนนเทศบาลนะคะทั้งนี้การบริหารจัดการที่ไม่ดีทำให้รถบรรทุกต้องไปจอดเสียรอเสียเวลาเป็นเวลานานนะคะทำให้ส่งผลกระทบกับต้นทุน การขนส่งสินค้า ที่มากขึ้นตามมาตามลำดับสาเหตุดังกล่าวเกิดจากการ จัดการที่ไม่เหมาะสมนะคะของพื้นที่ในการรองรับตู้คอนเทนเนอร์และรถที่มาพักคอยนะคะการบริหารจัดการดังกล่าว หากมีการจัดระเบียบ ที่ดีจะทำให้แก้ปัญหาดังกล่าวได้ดังนั้นจึงขอให้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยพิจารณาดำเนินการจัดระเบียบในการบริหารจัดการลานตู้อย่างเป็นระบบด้วยค่ะ เพื่อบังคับให้เทศบาลต่างๆได้มีการใช้กฎระเบียบเหมือนๆกันเพราะในอนาคต ตู้คอนเทนเนอร์นั้น จะมีการเพิ่มอีกหลายเท่าตัวนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันปัชญาวันชัยสืบผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีจากพรรคก้าวไกลค่ะดิฉันขอหารือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนผ่านท่านประธานสภาไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้นะคะ ขอสไลด์ด้วยนะคะ เรื่องถนนในตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่ค่ะชำรุดนะคะทำให้ประชาชนสัญจรลำบากจำนวนสามเส้นทางค่ะเส้นที่หนึ่งนะคะถนนสายซอยเรืองยศนะคะช่วงที่แปดหมู่ที่สิบบ้านแก่งน้อยค่ะก็สภาพนะคะ ในช่วงหน้าฝนนี้ก็จะสัญจรไม่ได้เลยนะคะเส้นที่สองนะคะถนนสายซอยหนึ่งหมู่ที่สองบ้านตะพงบนเชื่อมต่อสายซอยสองหมู่ที่สี่บ้านคลองเซาค่ะและเส้นที่สามถนนสายซอยอ่างตุ่มนะคะหมู่ที่เจ็ดบ้านคลองเหล็กบนค่ะซึ่งซึ่งถนนทั้งสามเส้นนี้นะคะอบต.เขาแก้วได้ขอสนับสนุนงบประมาณไปยังกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้รับการพิจารณาขอเรียนผ่านท่านประธานไปยังกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยนะคะช่วยจัดสรรงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมถนนทั้งสามเส้นด้วยนะคะ เรื่องถัดไปค่ะเป็นปัญหาลิงรื้อค้นข้าวของเสียหายนะคะสร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่ประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นหมู่ที่หนึ่งตำบลเขาวงกฏอำเภอแก่งหางแมวนะคะหรือว่าหมู่ที่เจ็ดบ้านคุ้งกระเบนตำบลคลองขุดอำเภอท่าใหม่นะคะจากภาพนะคะประชาชนเนี่ยจะต้องสร้างลูกกรงนะคะทำลูกกรงมาติด รั้วรอบขอบชิดที่บ้านนะคะเหมือนแทบจะขังตัวเองอยู่ในบ้านแล้วนะคะจึงขอเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังกรมปศุสัตว์หรือหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะให้เร่งเข้ามาทำหมันหรือดำเนินการหาแนวทางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะคะเพราะความเสียหายที่เกิดจากลิงเนี่ยตอนนี้ประชาชนไม่สามารถขอรับการชดเชยเยียวยาจากหน่วยงานใดได้เลยค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเรียนประธานสภาที่เคารพดิฉันจุฬาลักษณ์ขันสุธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายเขตหกอำเภอแม่สายแม่ฟ้าหลวงแม่จัน พรรคก้าวไกลค่ะวันนี้ดิฉันมีปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องในเขตพื้นที่มาหารือท่านประธานสี่เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกคือเรื่องปัญหาราคาข้าวเหนียวตกต่ำต่อเนื่องยาวนานค่ะท่านประธานพื้นที่อำเภอแม่สายและแม่จันเป็นพื้นที่ที่เพาะปลูกข้าวประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าไร่นะคะมีผลผลิตประมาณห้าร้อยหกสิบเจ็ดกิโลต่อไร่แต่ว่าราคาข้าวปัจจุบันอยู่ที่ หกถึงแปด บาทเท่านั้นซึ่งชาวบ้านเสนอมาว่าถ้าราคาข้าวอยู่ที่สิบสามบาทเนี่ยจะเป็นราคาที่น่าเหมาะสมมากขอนำเรียนท่านประธานไปยังกระทรวงพาณิชย์ติดตามและพิจารณาด้วยนะคะเรื่องที่สองเป็นเรื่องปัญหาความยากลำบากในการเดินทางของชาวบ้านอำเภอแม่ฟ้าหลวงในการไปใช้บริการทางทะเบียนที่ว่าการอำเภอซึ่งห่างไกลจากภูมิลำเนามากๆนะคะอย่างตัวอย่างบนสไลด์นะคะถ้าชาวบ้านเดินทางจากบ้านแม่จันหลวงตำบลแม่สลองนอกนะคะเดินทางมาที่อำเภอก็จะใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงกว่าและหนึ่งชั่วโมงกว่านี้เป็นพื้นที่ไม่ได้ทางเรียบนะคะเป็นพื้นที่ภูเขานะคะขึ้นแล้วก็ลงหลายหลายหลายลูกมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นจึงทางพื้นที่เนี่ยจึงนำเสนอมาว่าในพื้นที่ตำบลที่มีจำนวนประชากรหนาแน่นถึงสามตำบลในเขตอำเภอแม่ฟ้าหลวงอยากจะนำเสนอให้มีจุดตั้งเคาน์เตอร์บริการอำเภอยิ้มนอกสถานที่ที่ว่าการเพื่อจะกระจายอำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ก็ขอนำเรียนท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะเรื่องที่สามปัญหาการดำเนินการที่ล่าช้าในการแก้ไขสถานะทางทะเบียนของบุคคลในพื้นที่บางคนยื่นเอกสารในการขอสัญชาติไปแล้วสิบปียี่สิบปีและยังไม่ทราบผลยังไม่ได้บัตรประชาชนทั้งๆที่เอกสารพร้อมแล้วรอแค่ลายเซ็นของรัฐมนตรีนะคะก็ในพื้นที่เสนอมาว่าเมื่อมีการสำรวจและยืนยันข้อมูลหลักฐานทุกอย่างแล้วขอช่วยลดขั้นตอนการพิจารณาโดยให้ผู้มีอำนาจในการอนุมัติอยู่ที่จังหวัดหรือที่อำเภอกระจายอำนาจให้มีผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งในพื้นที่เพื่อยึดโยงกับพื้นที่นะคะและเรื่องสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องปัญหาการส่งเสริมอาชีพที่ไม่ครบวงจรในพื้นที่ของดิฉันมีผลิตภัณฑ์ของดีในชุมชนมากมายค่ะแต่ว่าขาดการส่งเสริมในเรื่องของการหาการตลาดและการพัฒนารูปผลิตภัณฑ์นะคะแพ็กเกจต่างๆจึงนำเรียนท่านประธานมายังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการส่งเสริมให้มีการขายได้จริงและมีการมีตลาดรองรับได้จริงขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ